บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัด วะอะลาอาลิฮิ วะอัศฮาบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีน อัมมาบะด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ พี่น้อง ผู้ศรัทธานะครับผู้ร่วมศึกษาหาความรู้ใน รายการโรงเรียนทางไกล ของทางทีวีศรัทธาชนนะครับ ก่อนทำดีละในช่วงนี้เรา เริ่มเปิด เทอมภาคการเรียนใหม่นะครับภาคการเรียนใหม่ ก็ทำดีละที่เราได้มีโอกาส ร่วมศึกษาหาความรู้กันต่อนะครับ สำหรับผมเองก็รับอามานะห์ในวิชาการ ต่อเนื่องจากเทอมที่แล้วนั่นก็คือวิชาที่ พูดเกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์ต่างๆที่ใช้งานอยู่ใน ศาสนาอิสลามของเราและก็ในกลุ่มสังคมมุสลิมนะครับ จึงเรียกว่าเป็นวิชาคำศัพท์ ศาสนานะครับ ซึ่งในเทอมที่ผ่านมานะครับเราก็ได้เรียนคำที่เป็นคำ คำต่างๆที่ พยายามคัดเลือกมาว่าเป็นคำที่เราเจอบ่อยได้ยินบ่อยแล้วก็มุสลิมเองมักจะมีการพูดโดยทับศัพท์โดยไม่แปลนะครับเราก็หยิบยกเอาคำต่างๆเหล่านั้น เข้ามาพูดคุยกับท่านพี่น้องเป็นบทเรียนของเรานะครับ สำหรับในเทอมการศึกษาใหม่นี้ นะครับก็จะ เป็น คำต่างๆแต่ว่าจะเริ่มมีความยากขึ้น อีกนิดหนึ่ง นะครับนั่นก็คือเราจะ ไปดูถึงคำที่ไม่ใช่คำเดี่ยวๆเป็นคำแล้วแต่ว่าจะเป็นเป็นลักษณะของเป็นวลีเป็นถ้อยคำขึ้นมา ซึ่งบางคำก็อาจจะเป็นคำคำเดียวบางคำก็อาจจะเป็นคำที่ผสมสองคำขึ้นมา แต่คำต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกใช้นะครับ ก็จะขอเกริ่นให้ท่านพี่น้องผู้ที่ติดตามเรียนกับเราได้ทราบก่อนว่า ในเทอมการศึกษาใหม่นี้ ในวิชาคำศัพท์ศาสนาของเรานั้นนะครับ ก็จะเป็นคำที่เกี่ยวกับเรื่องของคำที่ใช้ พูดต่อท้าย ซึ่งเราได้ยินกันบ่อยนะครับคำที่ใช้พูดต่อท้ายอย่างเช่น เวลาเราเอ่ยถึง พระเจ้า ซึ่งมีนามว่าอัลลอฮ์ เราก็จะพบว่าเราอ่านหนังสือเราได้ยินฟังคนพูดเนี่ยก็จะมีคำต่อท้ายอย่างเช่นคำว่าอัลลอฮ์แล้วก็มีคำว่าซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือมีคำว่าอัลลอฮ์ตะอาลา ตามหลังอย่างนี้นะครับคำที่ต่อหลังอย่างนี้ ก็จะมีเมื่อเราเอ่ยถึง พระเจ้า บางครั้งเราเอ่ยถึงท่านนบีเช่นนบีมุฮัมมัดเราก็จะมีคำต่อว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างนี้นะครับ ซึ่งซึ่งคำที่มาต่อหลังอย่างนี้ สร้างความ งงให้กับคนที่อาจจะเข้ามาสู่ศาสนาอิสลามใหม่หรือคนที่มาอ่านหนังสืออะไรก็ก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะคำเหล่านี้ทำไมมันยืดยาวแล้วมาต่อท้ายทำไม เวลาเราเอ่ยถึงบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเราก็จะพูดกันว่า รอฎิยัลลอฮุอันฮุมอย่างนี้ อันอบีฮุรอยเราะตะรอฎิยัลลอฮุอันเอ๊ะคำที่เอามาต่อนี้มันคืออะไรนะครับนี่ก็คือส่วนของบทเรียนบทที่หนึ่งของเรานะครับที่จะได้พูดถึงคำต่างๆเหล่านี้ว่ามีความหมายอย่างไรมีการใช้งานอย่างไรมีนะครับอันนี้ก็จะเป็น ส่วนที่สองนะครับซึ่งเราจะได้เรียนได้ทราบกันไปเนี่ย ก็จะเป็นส่วนของ คำที่ใช้อยู่ในกลุ่มของ เวลาเราพูดถึงเรื่องของ การเป็นซุนนะห์การเป็นบิดอะห์อะไรต่างๆอย่างเนี้ยมันก็จะมีกลุ่มคำที่เกี่ยวข้องอยู่นะก็จะคัดเลือกกลุ่มคำเหล่านั้นเนี่ยเข้ามา เป็นบทเรียนของเราด้วยนะครับ นะต่อมาก็คือ เมื่อเราเอ่ยถึงหรือเราได้ศึกษาเรื่องราวอิสลามไปเนี่ยเราก็จะพบว่ามี มีกลุ่มต่างๆนะอาจจะเป็นนิกายหรือเป็นลัทธิหรือเป็น กลุ่ม ที่ ออกนอกลู่นอกทางไปบิดเบือนไปอะไรไปเนี่ย ซึ่งเวลาเราพูดถึงกลุ่มเหล่านั้นก็จะมีคำที่ที่ใช้ใช้กันอยู่ในในในกลุ่มนั้นด้วยนะอย่างเช่นเราเอ่ยถึงกลุ่มของ พวกที่เราเรียกกันว่าดะวะอย่างเนี้ย นะก็จะมีคำที่เขาใช้เช่นคำว่าดะวะคำว่าบายาน นะคำว่าโยตคำว่า ฮาละกออิกรอมอะไรต่างๆก็จะมีเรียกว่าถ้าพูดถึงกลุ่มดะวะก็จะมีคำเหล่านี้ตามเข้ามานะซึ่งบางทีเราฟังแล้วเราอาจจะไม่รู้ไอ้คำเหล่านี้มันคืออะไรเขาก็ไม่แปลนะเวลาเราเอ่ยถึงกลุ่มของของของชีอะห์เนี่ยนะก็จะมีเช่นคอลีฟะห์มีคำว่า อาลุนเบตอะไรอย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ยซึ่งคำเหล่านี้จะมาอยู่ในบทเรียนของเราในในในเทอมที่ที่กำลังเริ่มต้นอยู่นี้นะครับ และนอกจากนี้ก็ไม่ได้ทิ้งคำที่เป็นคำเดี่ยวๆไปนะครับในในเทอมที่แล้วเราก็จะเรียนในหมวดที่เกี่ยวกับอิบาดะห์เกี่ยวอะไรมาวันนี้ก็จะมีคำทั่วๆไปนะที่ยังคงหยิบยกนำมา เกี่ยวข้องนะครับนะก็หากว่าท่านได้ศึกษากับเราในเทอมนี้เนี่ยก็คงจะได้มีความรู้ที่ขยายเพิ่มขึ้นนะครับและถ้าจะให้เป็นการดีเนี่ยท่านก็เอาบทเรียนของเทอมที่แล้ว นะ เอามารวบรวมท่านก็จะมีคำศัพท์ที่ถูกใช้อยู่ใน เรื่องราวแวดวงของศาสนาเนี่ยมากขึ้น นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ จะได้ดำเนินกับท่านพี่น้องใน เทอมในการศึกษาภาคเรียนนี้นะครับว่าจะเป็นคำที่ดูจะเป็นวลีเข้ามามากขึ้นแล้วก็ขยายวงออกจากเรื่องใกล้ตัว จากเดิมที่เราพูดคุยกันถึง สิ่งที่เป็นเรื่องของอิบาดะห์เรื่องของความใกล้ตัวเนี่ยเราก็จะขยายไปมากขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับในวันนี้ซึ่งเป็นการพบกันในตอนแรกนะครับของ วิชานี้ ก็ก็จะขอเริ่มที่ เรื่องราวของคำที่เรียกว่าเอามาต่อท้าย คำที่เอามาต่อท้ายเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคำที่ขอพร สดุดีสรรเสริญจะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือเป็นเรื่องดีทั้งหมดนะครับแล้วก็เอามาต่อนะครับอย่างเช่นคำที่หนึ่งนะครับ คำที่หนึ่งที่เราจะ เริ่มพูดถึงกัน เริ่มเรียนกันเลยเนี่ย ก็คือเป็นคำที่เราจะนำมาพูดเพื่อ ต่อท้ายในเวลาที่เราเอ่ยถึง พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือพระเจ้า นะพระองค์มีพระนาม เราก็เคยเรียนกันมาทราบกันมาว่าพระองค์อัลลอฮฺมีพระนามอยู่เก้าสิบเก้าพระนาม นะ นามที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือคำว่าอัลลอฮ์ซึ่งเราจะใช้เยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่คนจะพูดว่าอัลลอฮ์นะมีทั้งในตัวบทในกุรอานในหะดีษต่างๆแล้วก็ที่คนพูดกันขอดุอากัน ก็ใช้คำว่าอัลลอฮ์เนี่ยมากทีนี้เวลาเอ่ยถึงคำว่าอัลลอฮ์ที่เป็นพระเจ้าแล้วเนี่ย เราก็มักจะพบว่า จะมีการ พูดคำเนี่ยต่อท้ายด้วย นะ ในบทเรียนของเราในคำที่หนึ่งเนี่ยเป็นคำต่อท้ายที่มาเพื่อกล่าวเป็นการสดุดีสรรเสริญต่อพระองค์อัลลอฮ์เนี่ยก็คือคำว่าตะอาลานะครับเพราะฉะนั้นในคำที่หนึ่งของเรานั้นก็คือคำว่า ตะอาลา อ่านออกเสียงนะครับว่าตะอาลานะ เวลาเราได้ยินคนพูดบ่อยๆอัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาจะพูดติดกันไปอย่างนี้เลยนะครับอัลลอฮ์ตะอาลาทีนี้คำว่าตะอาลา แปลว่าอะไรครับ เราอ่านออกเสียงว่าตะอาลา เอาคำนี้มาใช้ต่อจากการเอ่ย ถึงพระนามของอัลลอฮ์แล้วก็เรียกว่าอัลลอฮ์ ตะอาลา คำว่าอัลลอฮ์ตะอาลานี้นะตะอาลาแปลว่าสูงส่ง นะดังนั้นจึงหมายถึงว่าพระองค์อัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่ง นะเวลาเอ่ยถึงพระองค์อัลลอฮ์อัลลอฮ์แล้วก็ต่อด้วยคำว่า ตะอาลาจึงหมายถึงว่าคำที่บ่งบอกว่าพระองค์อัลลอฮ์นั้นคือผู้ที่สูงส่งนะครับ การใช้งานเวลาเราพูดกันก็คืออัลลอฮ์ตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาอย่างนี้นะครับ ทีนี้คำว่าตะอาลาเนี่ยก็ ก็ ถูกมาใช้กันในแวดวง นะเวลาพูดเวลาเขียน ต่างๆเนี่ยก็จะมีนะครับมีการพูดถึงคำว่าอัลลอฮ์แล้วก็ตามด้วยคำว่า ตะอาลาตะอาลาแปลว่า สูงส่งนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มาเกิดเป็นเป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อก่อนนี้ ที่เราคุ้นเคยกันนะเวลาพูดถึงพระองค์อัลลอฮ์เราก็จะใส่คำว่าตะอาลานะจนกระทั่งใน ในการสลามนะสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา ก็จะเติมใช่ไหม ในการรุกัวสุญูดซุบฮานัลลอฮิตะอาลา ซุบฮานะร็อบบิยันอะลาอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ก็จะมีคำนี้ ถ้าทีนี้พอมาตอนหลังเนี่ย เอ๊ะมีการตัดออก นะอย่างเช่นอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เอ๊ะมันทำไมไม่ใส่คำว่าตะอาลาแล้วล่ะเมื่อก่อนเคยใส่ตอนนี้ไม่ใส่ ไม่หมายความว่าอย่างไร จะหมายความว่าคนรุ่นหลังเนี่ยที่ไม่ใส่เนี่ยไม่ยกย่องไม่สรรเสริญอัลเลาะห์แล้วใช่ไหม คำตอบก็คือไม่ใช่ครับ นะคำตอบก็คือไม่ใช่ เนื่องจากว่าการที่เราเอ่ยถึงนามของพระองค์อัลเลาะห์เนี่ย ถ้าเราเอ่ยเป็นการทั่วทั่วไปเช่นในหนังสือที่เราเขียน ในคำพูดที่เราพูด ทั่วไปนะครับ เมื่อเราเอ่ยถึงพระองค์อัลเลาะห์แล้วเนี่ยเราจะเติมคำว่าตะอาลาเนี่ยได้ครับ แล้วก็เป็นการดีด้วย นะดีที่จะเป็นการกล่าวสดุดีสรรเสริญต่อพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลา นะแต่ที่ว่าบางครั้งที่ว่าไม่ใส่ หรือเคยใส่แต่มาเอาออกเนี่ย ถามว่ามันเรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องจากว่าคนเหล่านี้เขาไม่ยกย่องไม่สรรเสริญอัลเลาะห์แล้ว หรือเขาเห็นว่าใส่ไปแล้วมันไม่ดีก็เลยเอาออกไม่ใช่นะครับแต่เนื่องจากว่า บางครั้ง เราพบว่าการกล่าวนามของอัลเลาะห์เนี่ยไปอยู่ในรูปแบบของสิ่งที่เป็นแบบอย่าง นะอย่างเช่นแบบอย่างท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าการกล่าวสลามนะกล่าวว่าอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ถ้อยคำนี้เป็นถ้อยคำที่ถูกวางมาครับ ถูกวางกำหนดมาเป็นรูปแบบ ทีนี้รูปแบบที่ถูกวางลงมาเนี่ยไม่มีคำว่าตะอาลาครับ เวลาไม่มีเราในฐานะที่จะ เดินตามหยิบเอาคำพูดท่านนบีมาใช้เนี่ยก็จึงบอกว่าไม่มี นะ ไม่มีแต่ถ้าหากว่าเราใช้ ใช้คำพูดใช้บท ข้อเขียนต่างๆที่มาจากเราเองเนี่ยที่ไม่ได้เป็นรูปแบบตายตัว เราสามารถเติมได้ นะดังนั้นอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์นะเพราะว่าในตัวบทของหะดีษที่ท่านนบีสอนเรื่องสลามนั้นเป็นแบบนี้ นะเป็นแบบนี้ นะจึงไม่ได้ใส่เพราะอะไรเพราะตัวบทที่สอนเรื่องนี้ไม่มี นะอันนี้ก็จะคล้ายๆกับนะคล้ายๆกับเรื่องของบทเรียนที่ผ่านมาที่เราเรียนตอนเรียนคำว่าไซยิดีนาเนี่ยนะ ไซยิดีนามาจากคำว่าไซยิดนะ ซึ่ง ถ้าเราจะพูดถึงท่านนบีในโอกาสทั่วๆไปเนี่ยแล้วก็จะเติม คำว่าไซยิดีนามุฮัมมัดเนี่ย ก็ได้ นะก็เป็นการยกย่องท่านนบี แต่เวลาไปอยู่ในตัวบทที่มาจากคำสอนตัวบทที่ถูกรายงานถูกถ่ายทอดมาเนี่ยแล้วไม่มีเนี่ย เราก็เอาตามนั้นครับ นะเราก็เอาตามนั้นไปว่าไม่มีอย่างเช่น ในบทที่อ่านอัตตะฮิยาอย่างเนี้ย เราก็จะพบว่า ไม่มีนะเวลาไม่มีคำว่าไซยิดีนาไม่มีคำว่าตะอาลาซึ่งตัวบทเหล่านี้เป็นตัวบทที่ถูกรายงานถ่ายทอดมาเพื่อใช้ในพิธีทางศาสนา เราก็จะคงตามนั้นว่าไม่มีนะครับอันนี้การที่ไม่มีตรงนี้ไม่ใช่ว่าเรามา ตัดออกเองหรือว่าเรามาให้การไม่ยกย่องไม่สรรเสริญอัลลอฮ์ไม่สรรเสริญรอซูลแล้ว ไม่ใช่ลักษณะงั้นแต่เนื่องจากตัวบทที่รายงานถ่ายทอดมาไม่มี นะเวลาเราเอาตัวบทนั้นมาใช้เอาหะดีษนั้นมาใช้เนี่ยเมื่อไม่มีก็ก็ไม่มีครับ เราก็จะไม่ไม่ต่อเติมเข้าไป นะแต่ถ้าเวลาเราใช้ในการพูดการเขียนอะไรต่างๆของเราที่มันมาจากเราเองไม่ได้อิงไปหาตัวบทที่ถ่ายทอดมามีการรายงานกันมาเนี่ยเราก็อาจจะสามารถนะเติมหรือสดุดีสรรเสริญได้นั่นเองนะครับเพราะนั้นคำคำแรกนี้คือคำว่า ตะอาลานั่นเองนะครับคำว่าตะอาลา ใช้เมื่อใดใช้เมื่อต้องการ ต่อ ใช้ต่อเมื่อเอ่ยถึง พระนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ คำว่าตะอาลา คำต่อมานะครับก็ยังคงอยู่ในหมวดเรื่องเดียวกันนั่นก็คือต่อท้ายเมื่อ กล่าวถึง นามของพระองค์อัลลอฮ์นะอันนี้ก็จะเพิ่มยาเข้ามานิดนึงเป็นวลีที่ประกอบจากสองคำแล้วก็คือเพิ่มคำว่าซุบฮานะฮู วะตะอาลา เดิมตอนแรกมีตะอาลาอย่างเดียวแต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็นซุบฮานะฮู วะตะอาลาก็เท่ากับเอาการสดุดีสองอย่างเนี่ยมารวมกัน นะคือคำว่าซุบฮานะฮูเนี่ยอย่างหนึ่ง แล้วก็เอาคำว่าตะอาลามาอีกคำหนึ่งแล้วก็เอามาร่วมกันเป็นซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ นะทีนี้ความหมายจะเป็นอย่างไร ความหมายก็จะหมายถึงว่าซุบฮานะฮูเนี่ยฉันขอสดุดีต่ออัลเลาะห์ วะตะอาลาและพระองค์ก็คือผู้ทรง สูงส่ง พระองค์คือผู้ทรงสูงส่งก็อันนี้เท่ากับเป็นการเพิ่มการสดุดีเนี่ยเพิ่มเข้าไปอีกนะว่าตะอาลา ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับดังนั้นเวลาที่เราจะเอาไปใช้เนี่ย เราก็จะ กล่าวนามของอัลลอฮ์แล้วก็ตามด้วยคำเหล่านี้ นะเป็นเป็นลักษณะของการแสดงความสดุดีการสรรเสริญนะครับเมื่อเอ่ยถึงนามอัลลอฮ์ก็ตะอาลาหรือพระองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ ในบทเรียนของเราเราได้มาสองคำนะครับนี่ถามว่ามีคำอื่นอีกไหมล่ะที่จะมีการกล่าวถึงพระนาม พระองค์อัลลอฮ์แล้วก็มีคำสดุดีสรรเสริญเนี่ย ก็มีอีกครับนะถ้าหากว่าเรามีโอกาสได้ อ่านในหนังสือหรือตำรับตำราของภาษาอาหรับเนี่ยเราจะพบว่า มีอีกหลายคำนะอย่างเช่นมีคำว่าอัลเมาลาเนี่ยอัลลอฮุอัลเมาลาอย่างนี้นะแปลว่าเป็นผู้ทรงคุ้มครองเป็นผู้ทรงใกล้ชิดอย่างนี้นะครับหรือคำว่ายัลลา วะอาลา อัลลอฮุ ยัลลา วะอาลานะยัลลานี่ก็แปลว่าทรงผู้ทรงเกียรติผู้ทรงสูงส่งนะวะอาลาสูงส่ง ยัลลาก็คือ มีเกียรติ คำเหล่านี้ก็ถูกเป็นคำที่ถูก ถูก ยกย่องสดุดีสรรเสริญทั้งสิ้นนะครับนั้นการนำไปใช้ก็คือจะใช้ต่อท้ายเมื่อเราเอ่ยนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับดังนั้นเราจะพบว่า คนมุสลิมที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺนะจะมีการสดุดีสรรเสริญต่อพระองค์ตลอดเนี่ย เมื่อใดก็ตามนะเมื่อใดก็ตามที่เขาเอ่ยนามของพระองค์อัลลอฮ์แล้วเนี่ย เขาจะไม่เอ่ยเฉยๆว่าอัลลอฮ์ เฉยๆแต่จะอัลลอฮ์ตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮุอัซซะวะญัลละอย่างนี้เป็นต้นนะครับยัลละวะอาลาอัซซะวะญัลละก็มีนะครับแต่เนื่องจากในสังคมของคนไทยเราเนี่ย เรามักจะคุ้นเคยอยู่สองคำนะครับผมก็เลยหยิบยกนำมาของคำนี้มาพูดถึงนั่นก็คือเราจะคุ้นเคยกับคำว่าตะอาลาคำที่หนึ่งนะครับและเราก็คุ้นเคยกับคำว่าซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคำที่สองแต่ไม่ได้หมายความว่าคำที่จะสดุดียกย่องสรรเสริญต่อพระองค์นั้นมีแค่นี้คงมีอีกหลายคำที่สามารถนำมาต่อท้ายได้นะครับแต่ว่า อาจจะเป็นที่คุ้นเคยในกลุ่มคนที่ใช้ภาษาอาหรับหรือในกลุ่มของคนอาหรับแต่ในกลุ่มของคนไทยเราในสังคมของเรานั้นอาจจะคุ้นเคยกับมากๆอยู่กับคำ สองคำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสองคำนี้เป็นสองคำที่ ใช้ในการ เอ่ยนามของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับ นั่นก็เป็นเป็นคำต่อมาคำที่ใช้สดุดีสรรเสริญเนี่ยนอกจากพระองค์อัลลอฮฺแล้วทีนี้ก็จะมีคำที่สดุดีสรรเสริญต่อท่านนบีบ้างนะครับ ต่อท่านนบี นั่นก็คือคำว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คำว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคำนี้เราก็คงคุ้นเคยนะครับ คำมันก็อาจจะยาวนิดหนึ่งนะเป็นวลีขึ้นมาเป็นประโยคขึ้นมา โดยมีความหมายบอกว่าขออัลลอฮ์ทรง ขอพรและแสดงคารวะแก่เขาด้วยเถิด ขออัลลอฮ์ทรง ขออัลลอฮ์ทรงขอพรและแสดงคารวะแก่เขาด้วยเถิดนะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ นี่เป็นคำที่เราคุ้นเคยครับ นะ เป็นที่น่าเสียใจนะว่าบางคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยคิดว่าเมื่อเอ่ยนามเช่นมุฮัมมัด เอ่ยนามว่าอัลลอฮ์แล้วต่อด้วยคำว่าตะอาลาซุบฮานะฮูวะตะอาลาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบางคนถามว่าอันนี้เขาเอ่ยชื่อแล้วไอ้ข้างหลังเนี่ยคือนามสกุลใช่ไหม บางคนถามว่าเป็นนามสกุลหรือเปล่าเอ๊ะท่านนบีมุฮัมมัดนี่ทำไมนามสกุลยาวจังนามสกุลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์อัลลอฮ์นามสกุลว่าซุบฮานะอันนี้ไม่ใช่นะครับท่านพี่น้อง ไม่ใช่เพราะว่าเคยมีคนพูดอย่างนี้มาหลายคนแล้ว ว่าจำเป็นต้องเอ่ยให้เต็มไหมอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของมารยาทครับ มารยาทว่าเมื่อเอ่ยถึงพระองค์อัลลอฮ์เอ่ยถึงท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยก็ควรจะมีการกล่าวสดุดีสรรเสริญตามหลังเข้ามานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องของไอ้แนวคิดที่ว่ามันเป็นนามสกุลยืดยาวอะไรเนี่ยมันพูดเริ่มต้นมาจากคนที่ไม่ใช่มุสลิมก่อนเขาไม่เข้าใจ และคนมุสลิมเองก็ไม่ได้ชี้แจง ก็เลยเขาเข้าใจว่าเป็นเรื่องของการเอ่ยและเอ่ยให้เต็มก็อาจจะเป็นทั้งชื่อและทั้งนามสกุลหรือเปล่าอะไรต่างๆนี้แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับก็ขอเรียนกับท่านพี่น้องให้ทราบถึงไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้เราก็คงได้ไปสามคำก่อนก็คือคำว่าตะอาลาซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็คำว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับก็อินชาอัลลอฮ์ในบทเรียนครั้งต่อไปท่านพี่น้องคงได้ติดตามกับผมอีกในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Allah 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 Allah.